นี่บ่จอดอยู่นี่บ่ โอ้เราสิจอดอยู่บ่เฮ้ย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 กดพี่น้อย อึบอู้พี่น้องตรงนี้ กดยวกกดยวก สวัสดีครับพี่น้องเฮา นี่ก็ลงมายามแรงคือเก่าพี่น้องมาตกปลากดเลาะขอบตลิ่งคือเก่าพี่น้อง หลายมือละบ่ได้หย่องลงมา เหยื่อมันนี้ก็เป็นคือเก่า เหยื่อหมักพี่น้องเอ้ย ก็เป็น ก็ใช้เบ็ดเบอร์11เบอร์11พี่น้อง ยอดนิยมฮะเบอร์ยอดนิยม เหยื่อเป็นเหยื่อหมักพี่น้อง เหยื่อหมักตาสังทองประสัน ลูกสั่งในลาซาด้า เอาลองเบิ่งฮะ ฮึบ ตอดอยู่เด้ ฮึบโอ้โหเต็มเล็กปลาขะแยง ขะแยงขะแยง มันมาแล้วปลาขะแยงน้อยนี่ อุ๊บอุ๊บอู้ สวยพี่น้อง เอา ไปแล้วไปแล้ว อึ๊บอู้พี่น้องตรงนี้ กดยวกกดยวก โอเคโอเค หรือแผงเขาป่ะ เรียบร้อย เราบ่ได้ยินดอก นี่บ่จอดอยู่นี่บ่ โอ้เราสิจอดอยู่บ่เฮ้ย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 กดพี่น้อย กดใหญ่ กำลังเว้าน้ำเพิ่น กำลังเว้าน้ำ คนเอาเหือไป ว่าจักแล้วเฮ้ย เต็มใหญ่เลยพี่น้อง เต็มเละเต็มสอง ไปเอา ไป สวยพี่น้องแต้มนี่ โอ้ ใหญ่อยู่ ได้รุ่นนี้ไหมพี่น้อง ได้รุ่นนี้จาก10 ตัวก็พอลาบแรกเขา เอาแม่ เอาแม่ โอ้ย ติด ยังได้ โอเค ติดอยู่ ได้อยู่ สวยใส่นี่ก็ได้ เต็มนี่ก็ได้ เอา โอ้ สวย โอ้น้ำตื้น น้ำตื้นตื้น ตอด กดน้อย กดน้อยพี่น้อง เอา ปลาเริ่มหายากแล้ว หัวปีได้ ตัวบุค่อยใหญ่ กุดน้อยพี่น้องไง หาทางไปแล้ว ค่ำแล้วล่ะ บ่ได้แต้มสุดท้าย ปลาขยง ขยงคู่ น้อย ปลาเฮา ได้น้อยได้หลายกะแกงคือเก่า พี่น้องกลับเฮา ขับมาเลย ลูกนี้ปลาบุกิน ได้แกงหนึ่ง